สวัสดีพ่อแม่พี่น้องป้องปายทุกผู้ทุกคนครับ สวัสดียามบ่ายๆ ก็บ่ถึงกับบ่ายค่ำหรอกครับพี่น้องครับ ก็บ่ายจัก 2 โมง 3 โมงนี่ล่ะ แต่บ่แลงเด้ รู้สึกว่าจะครึ้มฟ้าครึ้มฝนลงมาอีกคือเก่าครับพี่น้องครับ ก็พาพี่พาน้องต้นคลิปอยู่หน้าบ้านครับพี่น้อง หน้าบ้านเดี๋ยวจะเข้าในสวน เข้าในสวนแล้วก็จะออกทุ่งไร่ทุ่งนาคือเก่า ตามที่พี่น้องถามกันมาทุกผู้ทุกคนครับ ว่าเห็นรีวิวแต่อยู่ข้างนอกข้างนอกเพิ่นว่า มันก็อาจจะได้ยินเสียงรถแล่นนะ เพราะว่าหน้าบ้านมันติดถนนครับพี่น้องครับ ก็อาจจะมีรถแล่นสวนไปสวนมาจั่งซี้ล่ะ แล้วก็จะมีเสียงดังเบิดมื้อเบิดค่ำคือเก่าครับพี่น้องครับ ก็จะอย่างที่พี่น้องได้ยินนี่ล่ะ เอา เดี๋ยวจะให้เบิ่งหน้าบ้าน มันจะต้องทำใจเนาะ หน้าบ้านคนเกษตรกรครับ มันก็อาจจะรก รกไปด้วยอันใดต่างๆ ครับพี่น้องครับ นี่ เอา เบิ่งกันโลด บ่ต้องไปพิธีรีตองหยังมากมายครับ นี่ล่ะพี่น้องครับ เปิดหัวคลิปมาด้วย เขาเอิ้นอิหยังนะ แบบหัวใจ หัวใจของเกษตรกรเลยครับ ก็จะต้องมีเจ้านี่ รถไถครับพี่น้อง นี่ ทุ่นแฮงได้เยอะเด้นี่พี่น้อง เห็นว่าจั่งซี้ อันนี้เสร็จจากนาแล้วพี่น้อง พอเสร็จจากนาเราก็จะสะอาดสะอ้านสักหน่อยหนึ่งครับ บ่เปื้อน นี่ครับ บ่เปื้อนเด้ ปกติตอนลงนานี่เปื้อนกว่านี้หลายเด้พี่น้อง นี่คือบ่เปื้อนแล้วเนี่ย สะอาดสะอ้าน เพราะว่าปกติเรา มันสิเปื้อน มีแต่ขี้ดินเต็มนี่ ตรงนี้ก็จะมีแต่ขี้ดินเลยนะพี่น้อง นี่ แต่นี่บ่ เราเพิ่นล้างแล้ว ผู้เฒ่าเพิ่นล้างแล้ว เพิ่นล้างเอาน้ำฉีด สะอาดสะอ้าน มาทางนี้ก็นี่เด้อพี่น้อง ก็จะเครื่องหยอดข้าวโพด นี่ เครื่องหยอดข้าวโพด เดี๋ยวนี้บ่ได้ย่างตามหยอดทีละเม็ด ทีละ 3 เม็ดแล้วเด้อพี่น้อง เพิ่นใส่เครื่องจั่งซี้โลดนี่ ใส่เครื่องหยอด แล่นก็นี่ละ ก็ใส่รถไถคือเก่าพี่น้อง แล่นหยอดก็ใส่รถไถตัวนี้ นี่ละ ใส่รถไถตัวนี้คือเก่าครับ เอาเม็ดข้าวโพดใส่นี่ ใส่เม็ดเมล็ดพันธุ์ปุ๋ยพร้อม ใส่เมล็ดพันธุ์ครับพี่น้อง นี่ อันนี้ใส่เมล็ดพันธุ์ ใส่ปุ๋ย ใส่ปุ๋ยที่จะให้มันลงตามร่อง เวลาเม็ดข้าวโพดลงไป ปุ๋ยลงพร้อม บ่ต้องไปหยอดยากทุกมื้อนี้พี่น้อง บ่คือแต่ก่อน แต่ก่อนนี่ โอ้ย ต้อง ลูกเสร็จต้องได้หยอดปุ๋ยอีกพี่น้อง นี่ก็คือนี่ล่ะ ฮกๆ เนี่ย หน้าบ้านผู้เฒ่าเพิ่นก็ ทางฝั่งตรงข้ามมันมีร้านขายรถ เอิ้นหยังนะ ไอ้รถไฟฟ้าเด้พี่น้อง พุ้นนะ ก็จะมีทางพี้ก็จะเป็นร้านวัสดุก่อสร้างพี่น้อง เห็นบ่ นั่นมันจะเป็นร้านวัสดุก่อสร้างครับ ก็ผ่านไปผ่านมาซื้อกันได้ ทางนี้ก็จะเป็นรถไฟฟ้า รถไฟฟ้าแบบมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้านะ สำหรับขี่ซื้อข้าวซื้อของ ไปตลาดบ่ได้ดอกพี่น้อง มันไกล ไปตลาดแบตเตอรี่ก็เบิดเกลี้ยงคือเก่า นี่ก็จะเป็นถนนครับ เป็นถนนหนทางผ่านไปผ่านมาคือเก่าพี่น้อง ก็อาจจะมีรถแล่นไปแล่นมา อย่างที่เกริ่นไว้ตั้งแต่แรกแล้ว อาจจะมีเสียงรถเสียงหยังเนี่ยครับ เอา เดี๋ยวพาพี่พาน้องเข้าไปในสวนคือเก่าพี่น้อง ไปเบิ่งผลหมากรากไม้ผู้เฒ่าเพิ่นปลูกไว้ ทางพี้ผานอุปกรณ์การเกษตรเพิ่นทั้งนั้นล่ะ ทางพุ้นก็จะเป็นร้านค้าพี่น้อง เป็นร้านค้า เป็นร้านขายลูกชิ้นแหน่ ผลไม้ดองแหน่ ไก่ย่างไก่ปิ้งก็มี บ่อึดบ่อยากแนวกินพี่น้องเอ้ย นี่ก็ร้านวัสดุแบบใหญ่ๆ พี่น้อง เอาไป เดี๋ยวพาพี่พาน้องเข้าในไฮ่ในสวนคือเก่าครับ โอ้ นี่แหละครับพี่น้องครับ ถึงป่าข้าวโพดแล้ว อันนี้ทั้งติดถนนเลยนี่ แดดติดถนนครับพี่น้องครับ ครับ ลมก็แฮงพอลมเลยล่ะพี่น้อง เข้าอีกเส้นทางหนึ่ง นี่คือว่าจะเข้าไปในสวนครับ ในสวน พาพี่พาน้องเข้าไปเบิ่งในสวนก่อน เข้าไปเบิ่งในสวนครับ โอ้ ฝนตกเลยพี่น้อง โอ้ย ฝนตก ฝนมันตกทุกมื้อแหละพี่น้อง ป่าข้าวโพด เหลืองแล้ว มารอบนี้เหลืองแล้วพี่น้อง แล้วคลิปก่อนหน้านี้ยังเขียวอยู่ มารอบนี้เหลืองแล้ว ใบเหลืองแล้วพุ้นนะพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวอีกบ่โดนก็จะได้หัก แต่ว่าบ่ได้หักเองหรอกพี่น้อง เดี๋ยวนี้ผมใส่รถเกี่ยวเอา โอ้ย ทางก็ลำบาก ลำบากเติบอยู่เด้พี่น้อง นี่เป็นอีกเส้นหนึ่งที่ว่ามันเข้ามาได้ครับพี่น้อง เส้นนี้ ปกติจะเข้าเส้นพู้น เส้นหลังพู้น เส้นข้างหน้า นี่ว่าโตเข้าเส้นข้างหลังก็จะเป็นแนวนี้แหละ โอ้ บรรยากาศร่มรื่น เย็น เย็นสบายคัก หลังจากเข้ามาถึงสวนแล้วพี่น้อง โอ้ย ป่าข้าวโพดเปลี่ยนไปคักเลยพี่น้อง พุ้นนะ ใบแห้งแล้วครับพี่น้อง แห้งแล้ว บ่แน่ใจว่าสิ้นเดือนนี้อาจจะได้เกี่ยวแล้วเด้นี่พี่น้อง พุ้นนะ ใบเหลืองเออเฮอเลย เหลืองหมด เพราะว่าป่านี่เพิ่นปลูกก่อนพี่น้อง ก็เหลืองอะ ป่าข้างหลังนี่ นี่ ป่านี่ปลูกทีหลัง นี่ป่านี่ปลูกทีหลังครับ เลยเพิ่งยังฝักเขียวอยู่พี่น้อง แต่ว่าป่าเนี่ยมันปลูกก่อน พอปลูกก่อนก็เลยแห้งก่อน จะได้ขายก่อนแหละครับ แต่ยังคงความเป็นธรรมชาติอยู่คือเก่าพี่น้อง นี่ ดอกไม้ ดอกไม้ โอ้ย ยังอยู่คือเก่า แห้งก็มีเด้อพี่น้อง วิ นี่แห้ง แห้ง อันนี้แห้ง ไผจะเอาพันธุ์ก็บอกเด้อพี่น้อง ไผจะเอาพันธุ์ก็บอก โอ้ ไอ้นี่ก็ออกหน่วยตัวนี้ อันหยังนะ โอ้ย ลืมชื่ออีกละ ถั่วพูครับ ถั่วพู นี่ ถั่วพู ออกเป็นหน่วยให้เห็นแล้ว นี่ดอกเขา จักดอกหญ้าหรือดอกถั่วพูบุพี่น้อง โอ้ ว่าแต่บวบบ่ออกดอกพี่น้องพุ้นน่ะ คักบ่ ออกดอกอย่างคักเลย ย่านโดนกิน เขาเอิ้นหยังนะ ย่านโดนเด็ดยอดครับพี่น้อง ก็เลยออกดอก นี่เป็นหน่วยก็เป็นอยู่พี่น้องนี่ นี่หน่วยก็เป็นอยู่นี่ นี่หน่วยมัน แล้วก็อยู่พู้นอีกครับ อยู่ตรง เห็นบ่ อยู่ตรงกอกล้วย กอกล้วยก็มีอยู่พี่น้อง นี่ก็บรรยากาศในสวนคือเก่าพี่น้อง อยู่ในสวนหลังจากพาพี่พาน้องมาเบิ่งหลายคลิปละ คลิปนี้ก็พาพี่พาน้องมาเบิ่งคือเก่า ผักผลผลิต ก็พอได้เก็บกินนะครับพี่น้อง พอได้เก็บได้อยู่ได้กิน พุ้นหน่อไม้ โอ้ย หน่อไม้ก็งามจังเลยพี่น้อง กินบ่หวาดบ่ไหวแล้วพี่น้อง บัดเทื่อนี้ ของกินบ่หวาดบ่ไหวแล้ว ฝนตกมาอุดมสมบูรณ์ จะลอยเลยเด้นี่ หน่อไม้ก็จะลอยแล้วพี่น้อง เพราะว่ามันกลางพรรษาแล้ว จะออกพรรษาแล้วพี่น้อง นี่ หายไปแล้ว บวบอยู่นี่หายไปแล้ว มีคนสอยไปกินแล้วล่ะ เบิ่งละ ย้ายแล้วมั้ง มันจะเป็นย้ายแล้วครับ โอ้ นี่ก็ยังอยู่คือเก่า งามมันเท่านี้ งามอยู่ดอก ดินตรงนี้มันงามอยู่นะพี่น้อง มันเป็นดินเตาถ่านเก่าหรือดินไอ้ที่เผาถ่านเนี่ยนะพี่น้อง มันก็เลยงาม ป่ากล้วยก็เริ่มงามแล้ว โอ้ย ต้นส้มโอเนี่ย สิได้กินหน่วยง่ายบ่เนี่ยพี่น้อง เขาบอกว่าบ่เกิน 2 ปีเพิ่นว่า นี่ก็จักปีเข้าไปแล้วบุนี่ ก็หลายปีเติบแล้วล่ะพี่น้อง เพิ่นว่าบ่เกิน 2 ปี โอ้ ป่านี่ก็งาม พี่น้องเอ้ย พุ้นน่ะ งามคักงามแน่ สุดลูกหูลูกตาเลยพุ้นน่ะ พุ้นน่ะพี่น้องเอ้ย เบิ่งเอาพุ้นน่ะ ทางพุ้นก็เป็นทิวเขาคือเก่าแล้วพี่น้อง คักบ่ อุดมสมบูรณ์คักปีนี้ กล้วย แต่กล้วยแปลกเด้อพี่น้อง กล้วยมีบ่หลายหวี เนี่ย พี่น้องว่าจักหวีเองนี่ หนึ่ง สอง สาม สี่ กล้วยสี่หวีหนึ่งพี่น้อง บ่หลายหวี งาม งามคือเก่า บ่ได้เข้าอาทิตย์ที่แล้ว อาทิตย์ที่แล้วเข้ามาเว้ย เข้ามาอยู่ครับพี่น้อง อาทิตย์ที่แล้วก็เข้ามาอยู่แวบนึง สิมาถ่ายเบิ่ง โอ้ น้ำปีนี้ล้นคือเก่า จั่งใดก็ล้นคือเก่าล่ะพี่น้อง น้ำ มันก็ล้น มันเต็มจั่งซี้ทุกปีล่ะพี่น้อง บ่ว่าปีใดก็เต็มคือเก่า นี่ นก เอ๊ะ นกคือเงียบแท้บุ มื้อนี้นกเงียบจังเลยพี่น้อง เบิ่งงัวเด้อ งัว งัวออกกินหญ้าหยังบุพี่น้อง โอ้ย ดอกไม้ก็เริ่มเหี่ยวเริ่มแห้งแล้วล่ะพี่น้องเอ้ย เพราะว่ามันแก่แล้วเนาะ หลายคลิปแล้ว ตั้งแต่มาถ่ายอยู่คลิปแรกๆ พุ้นมั้งเนี่ยพี่น้อง ดอกไม้เสร็จเนี่ย โอ้ หน่อไม้ ไม่มีไผอยากแท้เลยหน่อไม้ <laughs> มันหลาย มันหลายโพดพี่น้อง โอ้ กินน้ำบ่ อะ หิวน้ำหรือ ยังไงเนี่ย ไม่ออกคอกออกแหล่งเลย ฮะ ไม่ออกคอกออกแหล่งกันเลย หญ้ามันเยอะหรือว่าน้ำมัน เอ๊ะ น้ำมันอันนั้นบ่ ฮะ หญ้ามันเยอะครับพี่น้อง หญ้าเยอะก็เลย โอ้ เขา อันนี้อยู่ไหนวะ ปั๊มน้ำอยู่ไสบ่พี่น้อง นี่พี่น้อง เวลาเราก็จะปั๊มน้ำขึ้นจังซี่ ปั๊มน้ำดูดจากอันนี้ขึ้นมาจังซี่แหละครับพี่น้อง นี่แหละ ก็ปั๊มจังซี่โลด ก็ปั๊มจากบ่อนี่แหละพี่น้อง ปั๊มจากบ่อนี่ขึ้นมา ใส่มอเตอร์ ใส่หอยโข่งเนี่ย ปั๊มหอยโข่งแบบนี้เลยพี่น้อง ใส่หอยโข่งเอา แล้วก็ปั๊มนี่ครับ ขึ้นมาใส่จังซี่เลยเนี่ย ก่อนมันใส่สาม เดี๋ยวนี้น้ำมันเยอะพี่น้อง เพราะน้ำมันเยอะก็บ่ค่อยปั๊มแล้ว ปิด ก็เอาแค่สำรองไว้ซื่อๆ แค่นั้นนะครับ เพราะว่าน้ำข้างนอกมันเยอะแล้ว <laughs> ก็เลยบ่ได้ปั๊มใส่ให้มันเต็มเบิดไอ้ทุกแอ่งทุกอันนี้นะ ทุกปอก อยู่ข้างนอกก็มีนะพี่น้อง อยู่ข้างนอกก็กินหญ้าอยู่ โอ้ บ่ยอมไปกินหญ้ากันข้างนอกเลยเนาะ ฮะ บ่ยอมกินหญ้ากันข้างนอกเลย นอนกันอยู่แต่ข้างในเลยนี่ แบบขี้ดื้อเด้นี่ เป็นไงเบิ่งดูขี้ดื้ออะ ดื้อบ่ ฮะ โอ้ย พู้นน่ะ ฮะ นั่นน่ะ มั่งเด้ เพิ่นมั่งเด้ พู้น ข้างนอกมาแล้ว ข้างนอก ข้างนอกย่างมาแล้วครับพี่น้อง แล้ว หิวน้ำบ่ ฮะ หิวน้ำเลย โอ้ สงสัยจะหิวน้ำครับพี่น้องครับ ย่างเข้ามา นอน หน้าฝนขนาดเฮ็ดหลังคาไว้บักอย่างใหญ่เด้นี่พี่น้อง ก็ยังเปียกยังแฉะอยู่ มันสาดเข้ามาอีท่าใดบ่ ปกติถ้าเป็นหน้าแล้ง โอ้ย ฝุ่นกุ้มๆ เลย นะเบิ่งพี่น้องมันกินหญ้า กินหญ้าไปเยอะคือกันพี่น้อง ปกติก็จะมีไว้จั่งซี้เด้ หญ้าก็จะขึ้นไว้จั่งซี้ล่ะ ฮอดพุ้นเด้ อันนี้ช่วงฝนฟ้าตกนี่ เขาบ่ยอมออกไปกินข้างนอกพี่น้อง เพราะเรื่องนั้น กินแต่เฟือง พอกินเฟืองแล้วก็เลยเปลืองเฟืองเด้บัดนี้ <laughs> เปลืองเฟืองพี่น้อง พุ้น ข้างนอกก็เข้ามาอีกแล้วพี่น้อง มันหากินอยู่เลาะๆ ริมๆ นี่แหละพี่น้อง เพราะว่ามันฝนฟ้ามันตก มันเป็นน้ำ พอเป็นน้ำแล้วมันก็บ่ค่อยไปหากินกันหรอก แต่หากินอยู่แต่รอบขอบๆ ไอ้นี่แหละ ขอบๆ ไอ้คอกนี่ หม่องที่อยู่โคกๆ นะ เพราะว่าอยู่หม่องลุ่มหม่องน้ำก็บ่ไปกิน เปียก งัวเปียกน้ำมันบ่ยอมเปียกครับพี่น้อง อ่ะ มาเบิ่งทางพี้ไปเถอะนี่ เบิ่งปลาดิ โอ้ ลมเย็นดีจังเลยพี่น้องเอ้ย ลมเย็นคัก นี่ ปลาก็มีอยู่ คักอยู่พี่น้อง ทางพี้ ปลาก็แตกซัวๆ อยู่ ครับพี่น้องครับ ก็โดนหลายอาทิตย์เด้อ อาทิตย์ที่แล้วก็เข้ามาหน่อยเดียวหนึ่งพี่น้อง ก็เข้ามาในสวน อาทิตย์นี้พอมีเวลา ก็เลยมาถ่ายคลิปให้พี่ให้น้องได้เบิ่งคือเก่าครับ หลังจากที่ห่างหายไปหลายมื้อคือกัน ฝนฟ้าตกพี่น้อง ตกแฮงนี่ก็ นี่ยังเละอยู่เลย แล้วก็ป่าข้าวโพดเปลี่ยนแปลงไปแล้ว แห้งลงหลายพี่น้อง แห้งลงยังคักอยู่ สงสัยตั้งแต่สิ้นเดือนนี่แหละ สิ้นเดือนนี่สงสัยจะต้องเกี่ยวแล้วครับ เขาก็คงประสานงานติดต่อกับรถเกี่ยวรถหยังแล้วครับพี่น้อง นี่พอดีบ่าวชาติได้เข้ามาในสวนนี่ คือบ่ได้เข้ามาเฮ็ดหยังดอกครับ เข้ามาเบิ่งงัว มาเบิ่งงัวแล้วก็มาเบิ่งลวดงัวซื่อๆ ครับ แล้วก็ปั๊มน้ำขึ้นให้งัวนั่นแหละ บ่ได้มา แล้วก็บ่ได้มาไดหญ้า บ่ได้มาอันใดกับเพิ่นหรอก แค่เข้ามาเบิ่งพวกสัตว์เลี้ยงพวกหยังซื่อๆ ครับพี่น้องครับ ก็เป็นช่วงเวลาใกล้จะค่ำแล้ว ก็เลยได้ถ่ายคลิปให้พี่ให้น้องได้เบิ่ง งัวมันบ่ยอมออกหรอกพี่น้อง เพราะว่าหม่องที่อยู่ที่กินของเขาเนี่ย ตอนเนี้ย น้ำมันท่วม น้ำมันท่วมมันก็กินหญ้าอยู่แต่บริเวณนี้แหละ บริเวณคอก บริเวณหยังนี่แหละพี่น้อง มันก็เลยนอนอยู่ในคอกจั่งซั้น เพราะว่าอีกอย่างหนึ่ง มันก็มีเฟืองครับ มีเฟืองแห้งเนี่ยไว้สำรองอยู่แล้ว มันก็บ่ได้ย้านหยังดอก งัว ถึงบ่ได้กินหญ้าเขียวบ่เท่าใดมันก็มากินเฟืองคือเก่ามันกินได้ทั้งคืนนะครับน้ำก็อยู่ในนั้นน้ำก็ที่ ปั๊มขึ้นให้พี่ให้น้องได้เบิ่งนั่นล่ะก็แบบนั้นล่ะพี่น้อง เอาเดี๋ยวพาพี่พาน้องเบิ่ง รอบๆต่อไปอีกอาจจะมื้อนี้อาจจะเลยเข้านาไปอีกพี่น้องเพราะว่าอันนี้ก็เบิ่ง ในสวนแล้ว อาจจะพาพี่พาน้อง อาจจะเลยไปเบิ่งทุ่งนาที่อาทิตย์นั้นที่เพิ่นตีขี้เทือกนะก็อยากรู้เบิ่งว่าข้าวเนี่ย มันขึ้นสูงขนาดใดแล้วพี่น้องอ่ะว่าแล้วก็ไปกันเลยครับ โอ้ยว่าจะไปนาจักหน่อยพี่น้องพู้นน่ะ ถนนเละ รถเครื่อง ลงไปมันก็ถามว่ามันลงได้บ่มันลงได้อยู่หรอกพี่น้องแต่หากว่าขี้คร้านล้างมันนี่แหละพู้นน่ะ มันเป็นบวกเป็นบวกแม่นมันรถไถมันลงครับพี่น้อง เดี๋ยวเอาไว้คลิปต่อไปเนาะพี่น้องเนาะเดี๋ยวจะถ่ายพี่น้องได้เบิ่ง นี่ เบิ่งสวนผักผู้เฒ่าดีกว่า โอ้กล้วยเพิ่น โอ้ลงหลายเครือแล้วตัวนี้ จาก กอนี่กอใหญ่ๆนี่เพิ่นตัดออกหมดแล้ว ฮกล่ะ ตั้งแต่ลงนามานี่ฮกเบิดเลยพี่น้อง บ่ค่อยมีเวลา เพราะว่า ลงแต่นาบ่ได้เข้าไร่เข้าสวนจักเทื่อเลยฮก ฮกตึงอยู่แล้ว โอ้หม้องนี้น้ำ ผักชีป่องบ่ผักชีป่องหรือผักชีเอิ้นผักชีหยังผักชีป่องเด้เนาะพี่น้องเนาะ เนี่ย หรือว่าบ้านพี่น้องเอิ้นหยังเดี๋ยวพาไปเบิ่งไกลๆก่อน เบิ่งไกลๆพี่น้องอาจจะ เห็นบ่ค่อยชัดว่าเอ๊ะมันเป็นลักษณะแบบใดโอ้ เพิ่นปลูกข่าด้วยนี่พี่น้องเพิ่นย้ายข่าอีกเด้นี่ นี่ครับ นี่ เพิ่นย้ายออกเป็นหลุมเป็นหลุมอยู่ โอ้ผักแว่นผักแว่นก็หลายเว้ย ย่างดีๆนะย่างบ่ดีเหยียบ ผักเพิ่นเด้ บอกเจ้าของนี่ล่ะ นี่เบิ่งด้านพี่ดีกว่า เนี่ยพี่น้อง พี่น้องว่า แถวบ้านพี่น้องเนี่ยเอิ้นผักอันใด แม่นผักชีล้อมบ่ ผักชีล้อมหรือว่าผักชีป่องนะที่กินกับพากุ้งเนี่ย กินกับพากุ้งนี่แซ่บ อย่างแซ่บเลยนะพี่น้อง อันนี้เพิ่นก็เฮ็ดไว้ขายคือกันเพิ่นปลูกไว้ขายคือกัน เปล่งน้ำเข้าบ่ต้องเปล่งหรอกหน้านี้น้ำหลายพี่น้องเพราะมันเป็นทุ่งนาเก่าอยู่แล้ว แค่ เก็บไปขายเท่านั้นล่ะ กินกับน้ำพริกปลาทูก็ได้เด้อพี่น้องเนี่ย ย้านพี่น้องเห็นบ่ชัดก็เลยพาพี่พาน้อง <coughs> มาเบิ่งอันนี้ก็ ยอดผักกูดพี่น้องเอ้ยเพิ่น ผักกูดเพิ่น ก็พอได้เก็บขายเก็บอยู่คือกันล่ะ นี่ นะ หลายเติบอยู่ นี่ ทั้งพี้ก็แม่นอีก นี่ นะ นะ แม่นเบิดเลยครับพี่น้อง ยอดผักกูด เนี่ยเป็นยอดอ่อนๆ ที่ล่ะพี่น้องเนี่ย นี่ เนี่ยนะ เนี่ยแบบนี้เลยนี่ นี่แบบนี้ครับเนี่ย นี่เป็นยอดแบบ ยอดผักกูดนะ เพิ่นก็พอได้เก็บขาย แต่ช่วงนี้บ่แน่ใจ อาจจะบ่ค่อยได้เก็บหรอกนะ เบิ่งแล้ว บ่ค่อยมีเวลาปานใดมั้ง เพราะว่าบ่มีฮอยเลยพี่น้อง ถ้าเก็บบ่อยๆ มันจะเป็นฮอยย่างฮอยหยังแหละ สงสัยเพิ่นคาแต่ลงนาอยู่นะ คาแต่ลงนาก็เลยบ่ได้เก็บครับ ว่าจะพาพี่พาน้องออกไปเบิ่งไฮ่เบิ่งนาครับพี่น้อง สงสัยบ่ได้ออกแล้วล่ะ เอามาเบิ่งแค่สวนผักสวนหยังแล้วก็เข้าในสวนป่าข้าวโพดก็พอแล้วล่ะพี่น้อง เดี๋ยวคลิปหน้าจะค่อยจะพาออกไปเบิ่ง หนทางมันเละพี่น้อง พอหนทางมันเละแล้ว มันไปยากนำ มันเป็นบวกเป็นบวกอยู่นะ คาดว่าคงจะออกไปลำบากครับ ก็เลย เอา พาพี่พาน้องมาเบิ่งแค่สวนผักก็พอละ เดี๋ยวโอกาสหน้าค่อยพาไปเบิ่งครับ โอ้ มีฮอดไอ้ต้นลูกไต้ใบมันเด้นี่พี่น้อง นี่เขาเอิ้นลูกไต้ใบครับ เนี่ยจะเป็นต้น มันบอกว่าถอนทั้งฮากเอาไปล้างให้สะอาดดีๆ แล้วก็ต้มใส่กานี่ กินแก้ความดันครับ ผู้เฒ่า เห็นผู้เฒ่าเพิ่นเก็บเอาไปต้มกินกันอยู่ นี่ครับ ขึ้นหลายอยู่คือกันล่ะ เพียบเลย หรือเอามาหว่านไว้ทำบุ หม่อง เอิ้นหม่องหยังนะไอ้เนี่ย หม่องย้ายข่าเพิ่นน่ะนะ เนี่ยไปครับ เป็นข่าเป็นหลุมๆ อยู่นี่ นี่ ข่าทั้งนั้นเลยนี่ บ่ค่อยมีเวลาเฮ็ดเลย เบิ่งทรงแล้วสงสัยจะลงไฮ่ลงนาซะมากกว่าครับพี่น้องครับ